น้องเหมียวมีพัสดุมาครับ น้องเหมียวมีพัสดุมา น้องเหมียวเฝ้ารอรับไว้ให้หลวงปู่แล้ว เป็น ข้าวสารหนึ่งถุงครับข้าวสารหนึ่งถุง ซึ่งส่งมาจากคุณโยมสวนิชวิริยะสิริกุลนะ ก็ส่งมาให้ น้องน้องเหมียวน้องไก่ และหลวงปู่ครับ ส่งมาถึงหลวงปู่กิตติจิตโตพุทธสถานวัดปงชัย ตำบลบ้านสาอำเภอแจ้ห่มจังหวัดลำปางขออนุโมทนาบุญขออนุโมทนาสาธุขอบุญกุศลทั้งหลายเหล่านี้ จงเป็นพระปัจจัยหนุนนำค้ำชูให้คุณโยมสวนิช พร้อมครอบครัวพบความสุขความเจริญมีความสุขกายสุขใจปรารถนาที่ใดขอได้ทุกความมุ่งมั่นปรารถนาทุกประการเทอญ สัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีฆายุโกภวะ อภิวาทนาสีลิสานิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติ อายุวันโนสุขังพระลังสาธุสาธุสาธุ น้องน้องเหมียวจับจองเลยลูกเหรอ จับจองเฝ้าไว้เลยเหรอลูกเออเฝ้าไว้เลย น้องเหมียวเฝ้าเลยเหรอครับ เป็นข้าวสารอยู่ลูกเดี๋ยวหลวงปู่ต้องหุงกันนะลูกนะ หุงแล้วจะคลุกกับกับข้าว อร่อยอร่อยให้น้องเหมียวได้กินกันทุกๆวัน <laughs> ครับซึ่งคุณโยมก็ได้ส่งมาให้น้องเหมียวทุกๆ ทุกๆสัปดาห์นะสัปดาห์หนึ่งก็หลายๆครั้งเหมือนกันครับก็ขออนุโมทนาสาธุ ซึ่งอาหารข้าวสารเป็นอาหารหลัก ของทุกๆชีวิตอยู่แล้วก็ขออนุโมทนาสาธุขอบุญนี้ จงสำเร็จสมปรารถนาสาธุอายุวัณโณสุขังพลัง <laughs>